นะคะ ความเคยชินแบบรุ่นแรกๆรุ่นแรกที่เขามีการอบรม ดังนั้นรุ่นแรกก็จะเจอเยอะแยะมากมาย
แกงอะไรก็ใส่กะทิหมด แต่ภาคเหนือนี่ไม่เลยนะครับ ภาคเหนือไม่นิยมใส่ นะครับ แล้วก็แกงไตปลาอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ ข้างหลังเลยนะครับเนาะเผื่อจะได้เอาไปใช้จริง นะครับ มีสงสัยในส่วนของที่ผ่านมาไหมครับ เดี๋ยวไปทานอาหารกันละ
กลับเข้าโรงแรม 4 ทุ่ม จบ เข้านอนอย่างมีความสุข ราตรีสวัสดิ์ แล้วก็เช้ามาใหม่โมงเนี้ย ต้องว่างโมง
ความประทับใจทำให้รักองค์กรมากขึ้นทำให้รู้สึกเกิดการกระตุ้นในการทำงานนั่นเองนะคะ จะต้องเน้นสิ่งที่ดีที่สุด เมืองที่ดีที่สุดแล้วก็
เป็นคำศัพท์ซะส่วนใหญ่ครับนะฮะเดี๋ยว มันจะอันนี้ผมฝึกนี้เราต้องทำคำสอบสุดท้าย โอเคครับ So how
ของพระพุทธรูปเห็นไหมคะที่คุณเห็นขาดหรือหักไปบ้างนั่นคือลักษณะหินทรายลักษณะเฉพาะสกุลช่างพะเยา เราเรียกว่าสกุลช่างพะเยานะคะจัดอยู่ในศิลปะล้านนาเนี่ยจะเป็นใช้หินทรายพิเศษมากแต่ด้วยลักษณะหินทรายของเราเนื้อมันสัมผัสที่เราบอกนะคล้ายๆกับร่มตรงนี้ค่ะ
ชัดซีทิน
ความหมายความหมายต่างกันแต่ทางเหนือเนี่ยถ้าเป็นเจ้าเมือง ในส่วนของ ลายสือไทยเราเจอที่วัดศพร่องขุย วัดศพร่องขุยอยู่ตรงไหนเลยสถานีประมงไปทางด้านทิศตะวันออกของตัวเมืองพะเยาอะนะคะ จำได้ไหมที่ครูเล่าบอกว่าที่สามกษัตริย์มากระทำกับกษัตริย์สาบานกันที่แม่น้ำปฏิสังขรณ์วัดนี้ขึ้นมาอีกใหม่ก็เชิญหลวงพ่อจากวัดสูงอะค่ะมาไว้ที่นี่นั่นก็คือปีตอนที่ท่านผู้ว่าธนเศรษฐ์ นะเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาแล้วก็มาดูแลวัดนี้ก็เลยอัญเชิญโลกราชราชการประมาณปี 2000 แต่จารึกบอกว่าประมาณปี 2019 มาสร้างที่นี่นั่นก็คืออายุนี้ประมาณ500 ปีแล้ว500 กว่าปี นะคะ ใส่แว่นใส่เสื้อสีเข้มกว่าแค่นี้ เราก็จบเลยค่ะโอเค thank you นะ thank you จากวัด นะพอมาถึงปุ๊บคุณจะไปโกนผมเหมือนเขาได้นะประทานโทษ
ผู้บริโภคทุติยภูมิก็คือ กิน เนื้อสัตว์เป็นอาหาร อย่างเช่นเสือเมื่อกี้เนี่ยเป็นพวกอย่างกระต่ายกวางก็กิน เอ้ยไม่ใช่
เราทำงานในพื้นที่แต่ว่าเราเนี่ยสมมติว่ามีภูมิลำเนาอยู่ในภาคเหนือต้องไปหาภูมิลำเนาอยู่ต้องการในภาคกลาง เราว่าไปขึ้นที่กรุงเทพหรือจะไปขึ้นที่ภาคอื่นก็เหมือนกันต้องหาภูมิลำเนาแค่นั้นเองสมมติเราอยากจะไปทำ
ตรงกลางเป็นช้างสามเสียนหมายถึง สยามประเทศ ด้านล่าง ขวามือ เป็นรูปช้างหัวโต
นะครับนี่ก็เป็นแรงงานเนี่ยแรงงานต่างด้าวปัจจุบันเนี้ยที่ขึ้นทะเบียนเนี่ยนะที่ขึ้นทะเบียนก็ลืมๆอยู่เนี่ยนะครับมันจะต้องไปขึ้นทะเบียนไปเอาพาสปอร์ตจากฝั่งพม่าเข้ามาเห็นไหมฮะแล้วกลับเข้ามาเนี่ยรอบเอวเลยเห็นไหมครับเนี่ยพารอบเอวเลยยาบ้าทั้งนั้นเลยเห็นไหมครับ ที่กำซ่อนไว้นะครับ เยอะเลย
ที่ปากเนาะ เนี่ย นะครับส่วนนี้คือเมื่อคุณให้ข้าว บิณฑบาตแล้วตอนเช้าที่หลวงปางก็
เรียกอมรโคทยานทวีปอยู่ทางทิศตะวันตกทางด้านซ้ายมือคุณ ให้อยู่ทิศนี้แสดงว่า หน้าตาเป็นไงครึ่งวงกลม ข้างหน้ากว้างกว่าอีกแล้วก็เรียวมาเป็นครึ่งวงกลมไม่ใช่กลม
Economy นะคะก็คือชั้นประหยัดทั้งหลายถูกไหมคะที่นั่งก็จะซอยยิบไปเลยนะคะ ก็จะนั่งสบายไหมถามว่านั่งสบายไหมคะ ก็เหมือนรถเมล์เนาะ แบบเป็นเฟชชี่เรียนพร้อมกับเฟชชี่แล้วเนี่ย เขาเลยจำไม่ได้เลยว่าเอ๊ะ ใครเป็นใครนะที่ปรับพื้นฐานก็คือปีหนึ่งนะคะปีหนึ่งที่ยังไม่ได้เข้าเรียนนะไม่รู้ว่าปรับพื้นฐานแล้วจะเรียนต่ออีกหรือเปล่า
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนผมชื่อนายวีรชัยบรรณศักดิ์ชื่อเล่นชื่อเอ็มนะคะเป็นคนจังหวัดน่าน จบการศึกษามาจาก
ปรบมือค่ะปรบมือ ขอบคุณค่ะ ชื่อ เป็นมัคคุเทศก์นะคะชื่อประภัสสรสอนพรหมชื่อเล่นชื่อกิฟต์นะคะหน้าตาดีนิดนึง <laughs> ก็รู้กันอยู่ค่ะ
สวัสดีครับลูกทัวร์ วันนี้ ผมไกด์หนุ่มนะครับจะพาพวกคุณไปขี่ช้างล่องแพกันหลังจากที่รู้จักกับ คนขับรถแล้วก็คุณอายาเรียบร้อยแล้ว ครับ รับไม้ต่อจาก
ไกด์วิวนะคะวันนี้นะคะ เราจะไป snorkeling กันนะคะอยากให้ เราจะไป snorkeling ค่ะไปดำน้ำกันที่เกาะพีพีกันนะคะเพราะฉะนั้น
สวัสดีค่ะก็หลังจากที่ได้รู้จักกับคนขับรถแล้ว
แล้วก็ได้ไปเที่ยวล่อง เที่ยวขี่ช้างล่องแพกันแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะพาขึ้นดอยตุงนะคะ แล้วก็ไป
สวัสดีค่ะ วันนี้รับช่วงต่อจากไกด์กิ๊กนะคะ จากเชียงรายแล้ววันนี้เราจะมาเชียงใหม่กันนะคะ จะวกกลับมาที่เชียงใหม่ค่ะวันนี้จะพาไปทำบุญวัดดวงดีนะคะ วัดที่เป็น
สวัสดีค่ะลูกทัวร์วัน ดิฉันชื่อนุกนะคะ เป็นไกด์ประจำวันนี้ วันนี้เราจะไปเยี่ยมวัดไปเที่ยวชมวัดอรุณนะคะ วัดอรุณเป็นวัดประจำรัชกาลที่2สร้างขึ้นสมัยอยุธยานะคะ แล้วเป็นวัดที่
皆様、
おはよう。
おはようございます。
おはようございます。
ようこそ、ケトにお越しください。
สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นจวันนะคะ หรือว่าทุกท่านจะเรียกว่าแนนก็ได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะพาไปทัวร์ลำปางกัน ซึ่งลำปางรู้อยู่แล้วว่าเป็นถิ่นรถม้านะคะก็
นั่งได้นะคะ
สวัสดีครับโดนะครับที่ผมชื่อชานะครับผมเป็นไกด์ใหม่นะครับ ตื่นเต้นครับวันนี้ ครับผมหลังจากที่เราไปทัวร์ลำปางเสร็จแล้วเราจะเข้า
ไม่ดีถ้าอยากเข้าไปบุคลิกไม่ดี
อ๋อ
ทำไมเสียด้วย
เขาเรียกว่า body language ทุกอย่างใช่ไหมคะคุณจะนั่นนี่แต่ละแนวก็มีแนวของตัวเอง เพราะฉะนั้นเมื่อ การแต่งกายหรือบุคลิกภาพภายนอกเป็นตัวสะท้อนความเป็นตัวเอง